Broadpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการใช้งานระบบ broadcast ของ Broadpang ในแฟนเพจ Facebook กันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้พี่ๆนะคะเข้า Google Chrome ของเรา แล้วก็ทำการล็อกอิน Facebook ที่เราต้องการจะใช้ broadcast ของเราลงไปให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้พี่ๆนะคะ เปิดระบบ Broadpang ขึ้นมานะคะ ตัวระบบ Broadpang ที่ทางทีมงานสอนติดตั้งเอาไว้นะคะ ก็จะมีการปักหมุดมาอยู่ในหน้า Google Chrome ของเราตรงนี้นะคะ ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ย ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ อยากได้ตัววิธีการติดตั้ง สามารถขอเพิ่มเติมได้จากทาง Admin Support ได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ทำการคลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ที่รูปลิง Broadpang นะคะ จะเป็นการเปิดระบบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าระบบเนี่ยเขาจะให้ทำการล็อกอินนะคะ พี่ๆก็สามารถใส่อีเมล password ที่เข้าใช้งานลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะเมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวระบบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีใช้งาน broadcast ในแฟนเพจ Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเลือกไปที่แท็บตัว Facebook นะคะ จะอยู่แท็บแรกแบบนี้ วิธีสังเกตว่าเราอยู่ในแท็บ Facebook ไหมนะคะ ให้ดูแท็บตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ใน Facebook นะคะ ตัวแท็บของ Facebook มันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราอยู่ใน Line OA นะคะ ตัวแท็บของ Line OA เนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ พี่ๆอยากเลือก broadcast ในแพลตฟอร์มไหนนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่แท็บของแพลตฟอร์มนั้นได้เลยนะคะ ตัวหน้าระบบของเรานะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของประวัติการ broadcast ด้วยนะคะ ในกรณีที่เรานะคะอยากจะดูประวัติการ broadcast ที่ผ่านมานะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูในหน้าประวัติ broadcast ได้เลยนะคะ ส่วนแท็บตรงนี้นะคะ ข้างๆกันจะเป็นแท็บสำหรับติดต่อ support นะคะ ก็คือเมื่อพี่ๆคลิกตรงนี้แล้วนะคะ เขาจะมี QR code Line ของ Broadpang ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถสแกน add ไลน์กับทาง Broadpang ได้เลยนะคะ เผื่อว่าพี่ๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อยากจะสอบถามกับทางแอดมินก็ add ไลน์ทีม support เข้าไปได้เลย เรามาดูในหน้าระบบกันนะคะ ขั้นตอนในการ broadcast นะคะ ตรงนี้ให้พี่ๆสังเกตที่ด้านขวามือของเราก่อนนะคะ จะมีช่องสำหรับแสดงแอดมินเพจของเราอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ให้เราดูชื่อ Facebook นะคะ ตรวจสอบ Facebook ของเราให้ถูกต้องก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราล็อกอิน Facebook ไปแล้วนะคะ แล้ว Facebook ไม่ขึ้นในกรอบขวามือตรงนี้นะคะ ให้พี่ๆนะคะ กด reset บัญชี 1 ครั้งนะคะ แล้วก็กด yes ตัวระบบเขาก็จะดึงตัว Facebook เข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกในการ broadcast นะคะ ให้พี่ๆนะคะ เลือกเพจที่เราต้องการก่อนเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ คลิกซ้าย 1 ครั้งที่ช่องเลือกเพจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกเพจที่เราต้องการลงไปได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่พี่ๆคนไหนนะคะ มีหลายเพจนะคะแล้วหาชื่อเพจไม่เจอ พี่ๆสามารถพิมพ์ค้นหาชื่อเพจได้ที่แถบตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นการสาธิตแบบนี้นะคะ พอเราได้เพจแล้วนะคะ เราก็คลิกซ้าย1ครั้งเพื่อเลือกเพจได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของเมนู4เมนูนี้กันนะคะ เมนูแรกนะคะจะเป็นเมนูสำหรับการเลือกโฟลเดอร์ในการ broadcast นะคะ หน้าระบบเนี่ยเขาก็จะมีโฟลเดอร์ให้เลือกอยู่2โฟลเดอร์ด้วยกันนะคะ ก็คือตัวโฟลเดอร์หลักนะคะ แล้วก็โฟลเดอร์เรียบร้อยแล้ว ถ้าพี่ๆนะคะอยากจะ broadcast ในโฟลเดอร์ไหนตรงนี้พี่ๆก็สามารถเลือก broadcast ได้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนมากนะคะ พี่ๆที่ใช้งาน Broadpang เขาก็จะเลือกเป็น broadcast โฟลเดอร์หลัก เพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็จะอยู่ในโฟลเดอร์หลักกันนะคะแท็กในที่นี้ก็คือแท็กที่พี่ๆนะคะ ติดเอาไว้ในช่องแชทของลูกค้านะคะ ใน Business Suite นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเลือกแท็กในการบอร์ดนะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถมาเลือกแท็กได้เลย สามารถเลือกได้มากกว่า1แท็กนะคะ ตรงนี้ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดก็ติ๊กทั้งหมดได้เลยนะคะ ส่วนผู้รับเริ่มต้นถึงผู้รับคนที่ตรงนี้นะคะ แนะนำว่าให้คงค่าเดิมเอาไว้นะคะ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะคะ เพราะว่าตรงนี้ทางทีมงานเขาได้เซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆเนี่ยสามารถ broadcast ไปได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถบอร์ดได้นั่นเองค่ะ เรามาดูในการใส่ข้อความและรูปภาพในการ broadcast กันค่ะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ เขาจะมีกล่องขึ้นมาให้1กล่องหรือว่า1 bubble ตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกใส่ได้นะคะ ว่าต้องการจะใส่เป็นข้อความหรือว่ารูปภาพนะคะ เขาจะมีไอคอน2ไอคอนตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวไอคอนแรกนะคะ จะเป็นไอคอนสำหรับใส่ข้อความ เมื่อเราคลิกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ข้อความที่เราต้องการลงไปได้เลย ส่วนไอคอนที่2นะคะ จะเป็นไอคอนสำหรับการใส่รูปภาพค่ะ เมื่อเราคลิกซ้าย1ครั้งที่ไอคอนนี้นะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนกล่องนี้นะคะ หรือว่า bubble นี้ให้เป็นกล่องสำหรับรูปภาพค่ะ จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พอเราต้องการจะใส่รูปภาพนะคะ เราก็คลิกซ้าย1ครั้งในกล่องนะคะ เสร็จแล้วเขาจะเปิดเป็นตัวโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการลงไปได้เลย วันนี้นะคะ หนูก็ได้เตรียมข้อความในการ broadcast ครั้งนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำข้อความแล้วก็รูปภาพที่เราเตรียมมาเนี่ยมาใส่ในระบบเลยนะคะ ตรงนี้หนูก็ได้ใส่ข้อความและรูปภาพลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่ามันจะมีอยู่2 bubble แบบนี้นะคะ วิธีการเพิ่ม bubble ในการใส่ข้อความหรือว่ารูปภาพของเรานะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่ม bubble ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวระบบนะคะสามารถเพิ่ม bubble ได้สูงสุดถึง5 bubble แบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการใส่ทั้ง2อย่างนะคะ ทั้งข้อความและรูปภาพให้พี่ๆนะคะ ใส่ข้อความก่อนนะคะใน bubble แรก เสร็จแล้วให้เราเพิ่ม bubble ขึ้นมาอีก1 bubble แล้วค่อยใส่รูปภาพนะคะ ตัวระบบนะคะจะไม่สามารถใส่ได้ทั้งข้อความและรูปภาพภายใน bubble เดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วเราค่อยเพิ่ม bubble ขึ้นมาใส่อีกหนึ่งอย่างค่ะ ตัวกล่องข้อความนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ อยากจะเพิ่มลูกเล่นให้ข้อความของเราดูน่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการใส่อีโมจิต่างๆ ลงไปแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถเซฟอีโมจิที่เราทำเป็น pattern มาใส่ในระบบได้เลย หรือถ้าอยากจะมาใส่ในระบบเลยนะคะ ตรงนี้หนูมีวิธีแนะนำก็คือคลิกขวา1ครั้งนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกคำว่าอีโมจิจะขึ้นอยู่ที่เมนูแรกตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกอีโมจิในการใส่ลงไปในข้อความของเราได้เลยค่ะ มันก็จะทำให้ข้อความของเราดูน่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็น Preview นะคะ สำหรับให้พี่ๆนะคะได้เห็นว่าเวลาที่เรา broadcast ส่งไปหาลูกค้านะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ตัว bubble ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ อยากจะให้รูปภาพนะคะ ไปก่อนข้อความนะคะ พี่ๆสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้รูปภาพไปก่อนข้อความนะคะ เราก็มาที่ bubble รูปภาพแบบนี้ค่ะ แล้วคลิกลูกศรขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นการปรับให้ตัวรูปภาพตรงนี้นะคะ ไปก่อนข้อความนั่นเอง สามารถดูได้ใน preview แบบนี้เลยนะคะ เมื่อพี่ๆนะคะ เช็คตัวเพจนะคะ ข้อความรูปภาพของเรานะคะ ว่าถูกต้องตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถกดที่ปุ่มเริ่ม broadcast ได้เลยค่ะ คลิกซ้าย1ครั้งที่ปุ่มเริ่ม broadcast ตรงนี้นะคะ เขาจะมีหน้าต่างเล็กๆ เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรายืนยันการส่งข้อความ และจะมีระดับความเร็วในการส่งให้พี่ๆเลือกอยู่ที่ 2 ระดับด้วยกันนะคะ ความเร็วแรกนะคะ จะเป็นความเร็วคูณ1คูณ1นะคะ สามารถส่งได้วิละ 3 คน ความเร็วนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับพี่ๆที่ไม่รีบนะคะ อยากบอร์ดไปเรื่อยๆ แต่ต้องการให้รูปภาพไปได้เยอะๆ ก็จะแนะนำให้เลือกเป็นตัวความเร็วคูณ1นะคะ ส่วนความเร็วคูณ2นะคะ จะส่งวิละ 11 คน ตัวความเร็วนี้นะคะ ก็จะเป็นความเร็วปกติเลยนะคะ ตามเงื่อนไขของทาง Facebook ก็คือ 1 Facebook นะคะ สามารถส่งข้อความพร้อมรูปภาพไปได้ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 คนนะคะ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับความแข็งของ Facebook ที่เราใช้ broadcast ด้วยนะคะ แต่ความเร็วนี้นะคะ Facebook เนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พี่ๆก็สามารถเลือกความเร็วในการ broadcast ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่รีบนะคะ อยากได้รูปภาพไปเยอะก็เลือกเป็นคูณ1สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เร่งรีบนะคะ หรือว่าในเวลาเร่งด่วนเนี่ยก็สามารถเลือกคูณ2ได้เลย แต่ความเร็วที่หนูจะเลือกในครั้งนี้นะคะ จะเป็นตัวความเร็วคูณ1นะคะ เพราะว่าตรงนี้หนูอยากจะให้ระบบนะคะ มันสามารถส่งรูปภาพไปได้เยอะๆนั่นเอง สามารถคลิกซ้าย1ครั้งที่หน้าความเร็วที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้พี่ๆคลิกที่ปุ่ม yes ตรงนี้ค่ะ และเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาอีกนะคะ เป็นการยืนยันในการ broadcast รูปภาพนะคะ อย่างที่หนูแจ้งเบื้องต้นไปเมื่อกี้เลยนะคะ ว่า1 Facebook เนี่ยจะสามารถ broadcast ข้อความพร้อมรูปภาพไปได้ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 คนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าระบบนะคะมัน broadcast ไปจนถึง limit ในการส่งรูปภาพแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะระบบจะขึ้นให้เรายืนยันนะคะ ว่าเราต้องการจะหยุด broadcast ไหมเมื่อมันถึง limit ในการส่งรูปภาพ ถ้าหากว่าเราต้องการให้หยุด broadcast นะคะ เมื่อถึง limit ในการส่งรูปภาพก็สามารถติ๊กเลือกที่ต้องการหยุด broadcast ได้เลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่ซีเรียสเรื่องของรูปภาพนะคะ พอมันถึง limit ในการส่งรูปภาพแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีการกำหนดให้มันหยุด broadcast มันก็จะ run ไปแต่ข้อความเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่ซีเรียสเรื่องของรูปภาพนะคะ ก็สามารถติ๊กเลือกไม่ต้องการหยุด broadcast ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆตัดสินใจได้เลยนะคะ ส่วนครั้งนี้นะคะ หนูจะเลือกเป็นต้องการหยุด broadcast ก่อนนะคะ เมื่อมันถึง limit ในการส่งรูปภาพแล้วนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลย หน้าต่างตรงนี้นะคะสำคัญมากๆค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ ตัวเซิร์ฟเวอร์ของทาง Facebook เนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ Facebook เนี่ยชอบเด้งหลุดออกจากระบบขณะ broadcast นะคะ ตอนนี้ Broadpang นะคะ สามารถแก้ไขปัญหา Facebook เด้งขณะ broadcast ได้แล้ว เจ้าเดียวในประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะคะ ก็สามารถทำตามวิธีการด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะบอกว่าให้กรอกรหัสผ่าน Facebook ที่เราใช้ broadcast นะคะ เพื่อให้ broadcast ได้อย่างต่อเนื่อง รหัสผ่าน Facebook ในที่นี้นะคะ คือรหัสผ่านเดียวกันกับ Facebook ที่เราล็อกอินเข้ามาก่อนหน้านี้ค่ะ จะต้องเป็นรหัสผ่านใน Facebook นี้เท่านั้นนะคะ พี่ๆใช้ Facebook ไหน พี่ๆก็ใส่รหัสของ Facebook นั้นเข้าไปนะคะ ตรวจสอบรหัสผ่านให้ถูกต้องด้วยนะคะ และหมายเหตุด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย 1 นะคะ ทาง Broadpang ไม่มีนโยบายการบันทึกรหัสผ่าน Facebook ของลูกค้านะคะ รหัสผ่านที่ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ จะใส่เพื่อใช้ broadcast เพื่อไม่ให้ Facebook เด้งหลุดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา broadcast เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราทำการ logout ออกจาก Facebook เนี่ย ตรงนี้นะคะ มันก็จะ reset ไปเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะไม่มีการจดจำรหัสผ่าน Facebook ของลูกค้าค่ะ 2 นะคะ ทาง Broadpang นะคะ ไม่บังคับให้พี่ๆใส่รหัสผ่าน Facebook ตรงนี้นะคะ จะต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของพี่ๆด้วยนะคะ หากพี่ๆนะคะไม่ต้องการใส่รหัสผ่าน Facebook พี่ๆก็สามารถกดเริ่ม broadcast ตรงนี้ได้เลยนะคะ เว้นช่องตรงนี้ไว้และกดเริ่ม broadcast ได้เลย แต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิดเราไม่ใส่รหัสผ่าน Facebook เข้าไปนะคะ ก็จะมีโอกาสเฟซเด้งหลุดขณะ broadcast ได้มากกว่าตอนที่เราใส่รหัสผ่านนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะ หนูแนะนำให้ใช้เป็นเฟซสำรองหรือเฟซอวตารในการบอทนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะไม่มีเฟซอวตารสามารถติดต่อซื้อ Facebook กับทางทีมงาน Broadpang ได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณ 250 บาทต่อ Facebook นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่ๆไม่ต้องตั้งเฟซอวตารเป็นผู้ดูแลเพจนะคะ เพราะว่าผู้ดูแลเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ทุกอย่างในเพจ สามารถเตะเราออกจากเพจก็ได้นะคะ ให้ตั้งเป็นแค่ผู้แก้ไขเท่านั้นค่ะ แค่ Facebook เนี่ยสามารถตอบแชทเพจได้ ตรงนี้ก็สามารถนำมา broadcast ได้แล้วค่ะ หนูจะไม่แนะนำให้ใช้เป็น Facebook หลักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่มีเฟซอวตารนะคะ อยากจะใช้เป็นเฟซหลัก จริงๆแล้วก็สามารถบอทได้ค่ะ เพราะยังไงเราก็ไม่ได้เก็บรหัสผ่านของลูกค้าอยู่แล้วค่ะ หากตรงนี้นะคะ พี่ๆตัดสินใจได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะใส่รหัสหรือไม่ใส่รหัสนะคะ ตรงนี้หนูก็จะใส่รหัสผ่านลงไปนะคะ ในนี้เพื่อที่เวลาที่เรา broadcast มันจะสามารถ broadcast ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้พี่ๆคลิกซ้าย1ครั้งที่ปุ่มเริ่ม broadcast ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ระบบเขาก็กำลังทำการรวบรวมลูกเพจหรือว่าดึงลูกเพจอยู่นะคะ ระยะเวลานะคะขึ้นอยู่กับฐานลูกเพจของเราเลยนะคะ ว่าเรามีฐานลูกเพจมากหรือว่าฐานลูกเพจน้อยนะคะ หากดึงเสร็จแล้วนะคะ ตัวระบบจะเริ่ม broadcast ให้อัตโนมัติค่ะ สถานะตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกดูสถานะได้ที่ด้านซ้ายมือนะคะ ว่าตัวระบบนะคะ broadcast ไปได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็น broadcast ในแฟนเพจ Facebook ก็เลือกเป็นสถานะเพจตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้า broadcast Line นะคะ ก็เลือกดูเป็นสถานะ Line ค่ะ โปรโมชั่นที่เรานำมา broadcast ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโปร 9.9 นะคะ flash sale ของทางทีมงาน Broadpang นะคะ ของเราจะมีจัดโปรกันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เป็น 9.9 นะคะ 10.10 หรือ 11.11 อะไรแบบนี้นะคะ จะมีทุกเดือนอยู่แล้ว พี่ๆก็อย่าลืมติดตามโปรโมชั่นของทาง Broadpang ได้ในทุกๆเดือนเลยนะคะ นี่นะคะเมื่อตัวระบบนะคะ รวบรวมลูกเพจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะเปลี่ยนสถานะตรงนี้เป็นกำลัง broadcast นะคะ พอระบบเริ่ม broadcast แบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถกดย่อหน้าจอนะคะ ไปทำอย่างอื่นต่อได้เลยนะคะ ที่ปุ่มนี้นะคะ กดย่อหน้าจอที่ปุ่มนี้ ขอแค่อย่ากดปิดกากบาทหน้าจอปุ่มนี้ก็พอนะคะ เพราะถ้าหากกดปิดกากบาทเนี่ยจะทำให้ระบบหยุด broadcast ทันทีค่ะ ห้ามกดปิด ห้ามจอดับ แล้วก็ห้ามเน็ตหลุดค่ะ แต่ถ้าหากว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้อยู่หน้าจอคอม มีธุระข้างนอกนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถเปิด YouTube ทิ้งเอาไว้ได้นะคะ เพื่อให้หน้าจอเนี่ยมันจะยังเปิดอยู่ตลอดนะคะ เราก็สามารถเพิ่มขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งตรงนี้นะคะ โดยคลิกเครื่องหมายบวก แล้วก็กดเข้าไปใน YouTube ของเราได้เลย เลือกเป็นคลิปวิดีโอที่ยาวสุดนะคะ หนูก็จะใช้เป็นเสียงฝนตกนะคะ หนูก็จะเลือกเป็นตัว 10 ชั่วโมงตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเปิดวิดีโอมาแล้วนะคะ เราก็กดขยายหน้าจอให้มันเต็มหน้าจอแบบนี้ แล้วเราก็สามารถออกไปทำธุระข้างนอกได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้หน้าจอก็จะไม่ดับแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการ broadcast ในแฟนเพจ Facebook ของระบบบอร์ดปังนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ